สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะไปเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีกันนะครับ โดยในคลิปนี้เราจะไปกันทั้งหมด สาม ที่ ที่แรกก็คือภูผาคอฟฟี่แคมป์และไปกางเต็นท์ริมน้ำกันที่ลานกางเต็นท์ไร่ลุงชาตรี และวันต่อมาเราจะไปดูวิวน่านสปันกันที่ Camping Hill and Coffee บอกเลยที่นี่วิวอลังการมาก จังหวัดราชบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดใกล้กรุงเทพนะครับที่มีธรรมชาติเนี่ยสมบูรณ์มากๆ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมมาที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาจังหวัดราชบุรีในหน้าฝน ซึ่งผมไม่คิดเลยครับว่าจังหวัดราชบุรีในหน้าฝนมันจะสวยขนาดนี้ ซึ่งมองไปทางไหนมันก็เขียวสบายตาไปหมด และตอนนี้เราก็ได้มาถึงยังภูผา คอฟฟี่แคมป์นะครับ ที่นี่จะเป็นคาเฟ่ร้านอาหารและสามารถกางเต็นท์ได้ด้วย จุดเด่นของที่นี่ก็คือคาเฟ่ของเขาจะเป็นวิวต้นสน และจะติดกับอ่างเก็บน้ำท่าเคยนะครับ ซึ่งสวยมากๆ แมวสามารถนำเข้าไปได้นะครับ แต่น้องจะต้องอยู่ในรถเข็นตลอดเวลา เพราะว่าหมาที่นี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นหมาจร และเดินลงมาอีกนิดนึงเราก็จะเจอกับอ่างเก็บน้ำท่าเคย ซึ่งเราสามารถลงไปถ่ายรูปได้ตรงนี้มองไปข้างหน้าเราจะเห็นวิวอ่างเก็บน้ำและภูเขาสลับทับซ้อนกันไปนะครับ เราสองคนนั่งเล่นอยู่ที่นี่สักพักนะครับ และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่เราจะเดินทางต่อไปยังลานกางเต็นท์ไร่ลุงชาตรี ซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ไปประมาณ ห้าสิบ กิโลนิดๆ และใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ในช่วงที่เราใกล้จะถึงลานกางเต็นท์นะครับ พื้นที่แทบทั้งหมดสองข้างทางจะเป็นป่าทั้งหมดเลย สัญญาณมือถือจะไม่มีเลยนะครับ ผมใช้ True นะครับ แต่ถ้าเป็น เอ ไอ เอส จะยังพอมีสัญญาณอยู่บ้างเป็นบางจุดนะครับ จากที่ผมสอบถามชาวบ้านแถวนั้นมา แนะนำให้กดเงินสดติดตัวไว้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมลืมไม่ได้กดเงินสดติดตัวไว้เลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตรงลานกางเต็นท์ที่ผมกำลังไปเนี่ย เขามี Wi-Fi ฟรีให้จะซื้ออะไรก็สามารถโอนจ่ายที่นั่นได้เลย และตอนนี้เราก็มาถึงยังทางเข้าของลานกลางเต็นท์แล้วนะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทางเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นระยะทางสั้นๆ แต่ก็จะเป็นทางดินทั้งหมดเลย ไปจนถึงลานกลางเต็นท์เลยนะครับ ทางไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ถ้าฝนตกหนักเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง เอาละตอนนี้เราก็ได้มาถึงยังลานกลางเต็นท์ไร่ลุงชาตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาโดยประมาณนะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วก็แจ้งกับทางพนักงานนะครับว่าเราได้จองมาแล้ว จากนั้นเขาก็จะพาเราลงไปดูนะครับว่าเราอยากจะกางตรงไหน ที่นี่เขาจะให้จองและจ่ายมัดจำไว้ในเพจนะครับ ส่วนจุดที่เราจะกางเต็นท์เนี่ยเราค่อยไปเลือกเอาหน้างานอีกทีนะครับ ประมาณว่าใครมาถึงก่อนเลือกก่อนอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ หลังจากกางเต็นท์เสร็จนะครับ เราได้สั่งอาหารไปนะครับ ซึ่งผมก็สั่งผัดกะเพราไปที่นึง น้ำอัดลมแล้วก็น้ำแข็งด้วย หิวมากๆนะครับ ตั้งแต่เช้าเนี่ยกินแค่ข้าวเหนียวหมูปิ้งไปนิดเดียวเอง ที่นี่เขามีร้านค้าให้บริการถึงหนึ่งทุ่มนะครับ มีหมูกระทะให้บริการด้วย ซึ่งเราสามารถสั่งพี่เขาได้ว่าจะให้เขามาส่งกี่โมงนะครับ เอาละทีนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของลานกางเต็นท์ลานนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกผมเอาเรื่องที่ชอบก่อนเลยนะครับเรื่องแรกบรรยากาศดีมากๆเรื่องต่อมาพนักงานบริการดีมากๆเช่นกันนะครับมี Wi-Fi ให้ใช้มีจุดให้พ่วงปลั๊กไฟได้ก็ประมาณนี้นะครับกับสิ่งที่ผมชอบแล้วก็ชื่นชม ต่อมาในส่วนของเรื่องของข้อเสียนะครับสำหรับผมนะเรื่องแรกที่นี่ไก่กับหมาเยอะมากๆสำหรับผมไก่นี่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่หมาตอนเย็นนี่เริ่มเยอะละไม่รู้ว่าหมาจรหรือหมาของชาวบ้านนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยมีปลอกคอด้วยดึกๆนะครับน้องจะชอบมาค้นหาเศษอาหารแถวๆเต็นท์นะครับบางตัวตีหนึ่งตีสองนี่ยังไล่กัดกันอยู่เลยนะครับเรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่ผมไม่ชอบเอามากๆนะครับก็คือเรื่องนักท่องเที่ยวเสียงดังนะครับอันนี้ผมคิดว่าแล้วแต่จังหวะที่จะไปเนาะแต่จังหวะที่ผมไปเนี่ยผมเจอนะครับถ้าดูดีๆในฟุตเทจของผมเนี่ยจะมีป้ายหลังสี่ทุ่มงดใช้เสียงนะครับแต่ว่าตีสองผมตื่นขึ้นมาเพราะว่ามีเสียงน้องหมาเขากัดกันแถวๆเต็นท์นะครับแก๊งที่เขามากลุ่มใหญ่เนี่ยเขายังไม่นอนกันนะครับตีสองนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเขานั่งทำอะไรกันอยู่ไม่รู้นะครับอันนี้ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นความผิดของลานกลางเต็นท์นะครับเพราะว่าตีสองคงไม่มีพนักงานที่เขาอยู่ดูแลนะครับเขาคงนอนพักผ่อนกันหมดแล้วผมว่าเรื่องนี้มันก็อยู่ที่ความรับผิดชอบของตัวเราเองมากกว่านะครับ ในตอนเช้าเราเก็บของออกจากลานกลางเต็นท์ตั้งแต่ แปดโมงเพื่อมุ่งหน้าไปยังคาเฟ่ที่เขาว่ากันว่าวิวอลังการสุดๆให้อารมณ์เหมือนกับเราอยู่ภาคเหนือยังไงอย่างนั้น เอาจริงๆนะแค่ระหว่างทางไปคาเฟ่ก็สวยมากแล้วนะครับเพื่อนๆลองดูภูเขาตรงหน้าวิวข้างทางมันสวยมากๆมุมกล้องที่ได้จากกล้อง Action ห้าเนี่ยภูเขามันอาจจะดูเล็กมากจากที่ตาเราเห็นนะครับเพราะว่ากล้องมันเป็นเลนส์วายนะครับฉากหลังมันจะโดนผลักออกไปข้างหน้าก็เลยจะทำให้ภูเขาที่เราเห็นเนี่ยมันดูเล็กมากๆนะครับยังไงก็ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นไปยังคาเฟ่แล้วนะครับดูดีๆนะครับขวามือห้ามขึ้นใช้เป็นทางลงอย่างเดียวนะครับทางขึ้นค่อนข้างที่จะชันเลยทีเดียวรถเก๋งขึ้นสบายครับช่วงที่ขับขึ้นเนี่ยเป็นช่วงที่แบตกล้องแอคชั่นของผมหมดพอดีนะครับเลยไม่มีวิดีโอตอนขึ้นนะครับมีแค่วิดีโอตอนลงนะครับจะได้เห็นว่าทางเนี่ยมันชันแค่ไหน เรามาถึง Camping Hill and Cafe กันในเวลา เก้าโมงนิดๆ พร้อมกับเจ้าของร้านตัวอ้วนที่ออกมารับแขกในทันที ต้องบอกเลยว่าวิวตรงนี้คือสวยมาก มันสวยกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากนะครับ ไม่คิดว่าการที่เที่ยวใกล้กรุงเทพอ่ะจะได้เห็นวิวที่มันสวยขนาดนี้ ที่นี่คือไฮไลท์ในทริปนี้จริงๆนะครับ สำหรับใครที่อยากมาที่นี่ ผมแนะนำเลยมาหน้าฝนนี่สวยมากๆ นอกจากความสวยงามแล้วก็กาแฟอร่อยๆแล้ว ที่นี่ยังสามารถกางเต็นท์ได้อีกด้วยนะครับ ลองมาสัมผัสกันดูครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็หมดเวลาแล้วสำหรับที่นี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็น footage ทางลงให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่ามันมีความชันประมาณไหน คลิปนี้ก็คงจบกันไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าแล้วกันครับ สำหรับทริปนี้ก็สวัสดีครับ